เมื่อ 25 มีนาคมที่ผ่านมา กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช และสำนักงานคณะกรรมการนโยบายวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรมแห่งชาติ ร่วมกันจัดงาน CEO Innovation Forum 2016 และเปิดตัวมาตรการยกเว้นภาษี 300% สำหรับการวิจัยพัฒนาและนวัตกรรม โดยมีดร.พิเชษฐ์ ดุรงคเวโรจน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็นประธาน ภายในงานมีการเสวนาพิเศษหัวข้อการสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ โดยการวิจัยพัฒนาและนวัตกรรม โดยดร.พิเชษฐ์ ดุรงคเวโรจน์ คุณวิสุทธิ์ ศรีสุพรรณ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง คุณการตระกูลหุน ประธานร่วมคณะทำงานร่วมประชารัฐ ด้านการยกระดับนวัตกรรมและผลิตภาพ พร้อมเปิดตัวมาตรการยกเว้นภาษี 300% ขับเคลื่อนประเทศสู่นวัตกรรม ปัจจุบันกระทรวงวิทยาศาสตร์มีมาตรการในหลาย ๆ ด้านเพื่อสนับสนุนส่งเสริม และอำนวยความสะดวกให้กับภาคเอกชน ในการลงทุนด้านการวิจัยพัฒนาและนวัตกรรม ซึ่งเป็นกลไกหลักในการเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับภาคเอกชน โดยออกแบบให้เหมาะกับขนาดธุรกิจ และในครั้งนี้ ท่านดร.พิเชษฐ์ วิริยะจิตรา ประธานและกรรมการผู้จัดการบริษัทเอเชียนไฟโตซูติคอลจำกัดมหาชน หรือแอปโก้ ผู้ดำเนินธุรกิจด้านนวัตกรรมผลิตภัณฑ์สุขภาพและความงาม จากสารสกัดธรรมชาติแบบครบวงจร เป็นหนึ่งในโครงการวิจัยคุณภาพที่สวทช.เล็งเห็นความสำคัญ มอบสิทธิประโยชน์ ลดหย่อนภาษี 200-300%
ครับในงาน CEO Innovation ของสวทช นะครับ ซึ่งเป็นองค์กรที่ได้เคยสนับสนุนให้งานวิจัยของเรา สามารถที่ใช้งบประมาณการวิจัยเนี่ยไปเคลมภาษี 300%นะครับ พอเราประสบความสำเร็จเราก็มาช่วย แสดงให้เห็นว่าสิ่งที่สวทช ได้พยายามที่จะให้มีงานวิจัยเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงๆ แล้วก็มีงานที่เกิดขึ้นได้มีโอกาสช่วยเหลือมนุษยชาติมากมายเลย นอกจากนี้ก็ยังสามารถที่จะสร้างรายได้ แล้วก็ทำให้ มีเงินเสียภาษีเข้ารัฐด้วยนะครับ ต้นปี 2010 นะ 2010 ถึง 2012 เมื่อเราพบว่าเชื้อ HIV เนี่ยเข้าไปในร่างกายแล้วมันเข้าไปทำลายเม็ดเลือดขาว th17 นะฮะมากที่สุดอย่างรวดเร็ว นอกเหนือจากเม็ดเลือดขาว T helper cell อื่นๆ แล้วเรามีผลิตภัณฑ์อยู่ในห้องแลบของเราเนี่ยที่เราสามารถสร้าง กระตุ้นเม็ดเลือดขาว th17 ได้ 500% ในเวลาเพียง 15 วัน เพราะฉะนั้นแน่นอนชัดเจนที่สุดถ้าเราไม่ใช้ผลิตภัณฑ์นี้ไปทดสอบกับผู้ติดเชื้อ HIV ถือว่าเป็นบาปถูกไหม ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีการทดสอบกันตรงนั้น แล้วก็ต่อเนื่องระยะยาว การทดสอบในเชิงคลินิก การทดสอบในอาสาสมัครหลายๆโครงการ สรุปว่า ในการสู้กันระหว่าง เชื้อ HIV ในการจัดการกับ th17 กับผลิตภัณฑ์ของเราในการกระตุ้น th17 เรากำลังชนะและเราชนะอย่างราบคาบด้วย ก็เมื่อเม็ดเลือดขาว th17 ถูกเชื้อ HIV ทำลาย เม็ดเลือดขาว T helper cell อื่นก็ถูกเชื้อ HIV ทำลายเหมือนกันนะฮะ เพราะนั้นภูมิคุ้มกันก็จะลดลงที่เรียกว่า CD4 ลดลง ก็จะติดเชื้อง่าย เราติดเชื้ออื่นที่ไม่ใช่เชื้อ HIV เชื้อ HIV ไม่ได้ทำให้ตาย แต่เชื้ออื่นๆ เชื้อรา เชื้อแบคทีเรียอื่นๆทำให้เราเสียชีวิต เพราะว่าเราภูมิคุ้มกันไม่มีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำเมื่อเราไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวอีกทีหนึ่ง th1 th17 เมื่อมันมีมากขึ้นอย่างนี้ มันก็จะกลับไปจัดการกับเชื้อ HIV เชื้อ HIV ก็จะถูก CD4 เม็ดเลือดขาวที่เรากระตุ้นเนี่ยให้ไปกระตุ้นกับเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาต เรียกว่า cytotoxic T cell เนี่ยไปจัดการกับเชื้อ HIV อีกทีหนึ่งว่าเชื้อ HIV ก็จะน้อยลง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 ภูมิคุ้มกันของเราจะมากขึ้นมากขึ้นจากการที่มี T helper cell เพิ่มมากขึ้นแล้ว T helper cell ของเราเพิ่มมากขึ้นตรงนี้ภูมิคุ้มกันของเรามีก็สามารถป้องกันเชื้ออื่นๆที่ทำให้เราผิดปกติได้ไม่ว่าเชื้อราแบคทีเรียไวรัสเนื้องอกแม้กระทั่งมะเร็งซะด้วยนะครับเพราะฉะนั้นด้วยเหตุการณ์ตรงนี้ฮะด้วยกลไกตรงนี้เราเริ่มเข้าใจกลไกในการช่วยเหลือผู้ติดเชื้อ HIV อย่างชัดเจนที่สุดแล้วเราก็บอกได้ว่าจากการทดสอบของเราประสบการณ์ของเรา ผู้บริโภคของเราทุกรายคุณภาพชีวิตดีขึ้นทุกราย CD4 เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วก็จำนวนไวรัสลดลงจนถึงระดับต่ำกว่าที่จะวัดได้ค่อนข้างจะรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เรามั่นใจว่าจะสามารถที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับนักวิทยาศาสตร์ไทยความภาคภูมิใจให้กับสวทช.ที่ได้ช่วยสนับสนุนให้เราทำโครงการวิจัยนี้ด้วยครับ
ทั้งนี้ APCOcap เป็นสูตรนวัตกรรมของคณะวิจัย operationbim ของ APCO ที่พัฒนาจากการเสริมฤทธิ์ของสารสกัดมังคุด งาดำ ถั่วเหลือง ฝรั่ง และบัวบก ซึ่งพิสูจน์จากงานวิจัยร่วมระหว่าง APCO และศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่แล้วว่า สามารถกระตุ้นเม็ดเลือดขาว ภูมิคุ้มกันในร่างกายให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นหลายเท่า และยังไปเพิ่มความสามารถของเม็ดเลือดขาว Cytotoxic T cell ให้จัดการกับเชื้อ HIV ได้อย่างปลอดภัย ไร้ผลข้างเคียงอีกด้วย